สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่อยู่ในช่องเพชรยนต์รถมือสองนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถ Eco Car ไซส์เล็กมาแนะนำให้ชมกันอีกแล้วนะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากจะผ่อนรถเบาๆนะคะราคา หกพัน กว่าบาทนะคะ แนะนำเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เจ ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด คันนี้ได้เป็นสีเทาดำเลยนะคะ มาพร้อมเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นสามพัน เท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจนะ คันนี้ยังว่างอยู่ไม่ติดจอง จองเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวให้ชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะ คันนี้มีการล้างมาให้แล้วนะ ปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้ว เริ่มกันนะที่โฉมด้านหน้าเลยนะ คันนี้ minor change มาแล้วนะคะ แต่ดวงไฟนะคะ ข้างนอกอันนี้โคมเดิมนะ โคมเดิม แต่มีการเปลี่ยนไฟให้ตรงนี้เล็กน้อยเพิ่มความสวยงามให้ตัวรถดูน่าใช้ยิ่งขึ้นนะคะ บอกเลยว่าเปิดไฟเลี้ยวตอนกลางคืนนะ เห็นแต่ไกลแน่นอนนะคะ โคมเดิมแท้โรงงานนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวของตัวชุดโคมไฟเลย ด้านล่างนะคะ ด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกตัวกรอบจะเป็นสีดำตัดสีเทาดำนะคะ สวยๆเก๋ๆคันนี้นะคะ มาถึง ในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะ เจ้าของเดิมใจดีเปลี่ยนแม็กมาให้ด้วยนะคะ แม็กคันนี้ขอบ สิบห้า นะคะ แม็กขอบ สิบห้า รหัสยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบห้า คันนี้นะคะ แม็กมาแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ เอาใจวัยรุ่นมากๆเลย สังเกตดูช่วงล่างนะคะ ไม่มีสนิมนะ คันนี้ไม่ใช่รถจมน้ำ ไม่ใช่รถตัดต่อตัวเครื่องนะคะ มาสวยๆแบบนี้เลยอ่ะ ถัดขึ้นมาด้านบนนะคะ ไฟเลี้ยวติดมาข้างแก้ม เพราะเป็นตัว J นะ เป็นตัวเริ่มต้นนั่นเอง ถัดขึ้นมาค่ะ เป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างสีเทาดำ สีเดียวกันกับตัวรถเลย สีเดียวกันกับตัวรถเลย มาพร้อมกับตัวกระจกนะคะ part เดิม part เดิมจากโรงงานทั้งสี่บาน รวมถึงบานหน้าและบานหลังนะคะ part เดิมๆมาแบบนี้ มือเปิดด้านนอกค่ะนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถสีเทาดำนะ สีเทาดำมา มาชมด้านหลังต่อเลย ด้านหลังนะคะ เป็นในส่วนของตัวสปอยเลอร์ติดมากับตัวรถ พร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะ กระจกไร้ฝ้ามีให้พร้อมอย่างที่เรียนแจ้งเมื่อกี้นะ กระจกบานเดิม part เดิมจากโรงงาน พร้อมกับตัวโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้เลย แถมนะคะ คันนี้แถมติด อาร์ เอส แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ติดแถมมาให้เลยนะ หรือใครอยากจะเอาเอาออกบอกนะ เดี๋ยวออกให้นะคะอ่ะ ดวงไฟนะคะ ดวงไฟเป็นไฟ แอล อี ดี ชุดโคมเดิมนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าว สวยๆ ใสๆแบบนี้นะคะ ด้านล่างไฟเบรกทับทิม มีมาให้พร้อมหนึ่งคู่นะคะ อ่ะ ด้านนอกนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปชมด้านใน สำหรับภายในนะคันนี้คุมโทนสีดำกันไปเลยแผงประตูนี่คือดำสนิททั้งแผงเลยนะคะปุ่มเซ็นทรัลล็อกนะคะหรือว่าจะเป็นตัวปรับกระจกเนี่ยจะอยู่ด้านขวามือตรงนี้นะคะนี่แล้วก็มือเปิดภายในนะคะเป็นสีดำสนิททั้งอัน แผงประตูเดิมนะคะแผงประตูแผงเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยหมุนนะคะ นี่ ตัวเบาะค่ะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะสีดำเบาะเดิมโรงงานนะคะตัวกลางเบาะเนี่ยเล่นลายสีฟ้า ตัวเบาะไม่มีคราบฝังลึกนะคะไม่มีรอยฉีกขาดอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน ภายในนะคะนี่ถ้าเป็นตัวขนาดหนูเล็กนะคะเวลานั่งข้างในสำหรับตัวยาริสไซส์ เอส ถือว่ากำลังพอดีเลยแล้วก็ตัวเบาะก็โอบกระชับกับสรีระมากๆเลยนะคะพวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านแบบนี้พร้อมกับตัว แอร์แบ็ก นะคะอ่ะอันนี้ลักษณะเรือนไมล์เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ชม ให้ดูเรือนไมล์เลยนะว่า ไมล์ของเขานะคะตรงนี้เลยนะเลขไมล์ห้าหมื่นสี่พันสามสิบแปดกิโลไมล์เดิมนะไม่มีการกลับไมล์เปลี่ยนไมล์กอไมล์แน่นอนไม่มีไฟโชว์เครื่องนะคะแล้วก็อันนี้น้ำมันยังไม่ได้เติมไม่เกี่ยวนะ อ่ะบริเวณคอนโซลนะสีดำแบบนี้เลยแล้วก็ตัวเครื่องเสียงตรงขอบเนี่ยจะเป็นสีเงินไม่มีรอยถลอกนะไม่มีรอยถลอกเลยใส่แผ่นได้ค่ะนะปรับตรงนี้ได้เลยนะเปลี่ยน channel เปลี่ยนเสียงตรงนี้ได้มีช่องสำหรับเชื่อมต่อ U เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะเสียบฟังเพลงในนี้ได้เช่นกันแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยจะเป็นอนาล็อกปรับได้สี่ระดับนะคะนี่พร้อมกับตัวเกียร์ค่ะออโต้ขั้นบันไดฐานเกียร์สีดำด้านนะคะแล้วก็ตัวขอบเนี่ยมันไล่ลงมาเลยนะเป็นสีเงิน สวยๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวดูเบาะนั่งด้านหลัง เบาะนั่งด้านหลังนะคะ เช่นกันเป็นเบาะเดิมโรงงานค่ะนะคะเป็นเบาะผ้าไม่มีคราบเหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยเป็นเป็นรถอีโคคาร์ตัวเบาะมันปรับพับลงไปได้ อะ พับยังไง มันกดไม่ลงอ่ะ อ่ะช่วยกันทำมาหากินนะคะนี่เวลาพับเบาะพับเบาะว่ะพับเบาะลงไปแล้วนะคะมันก็จะเป็นแนวราบแบบนี้เลยเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยให้รถคันนี้ด้วยนะไม่ใช่แค่ขับอย่างเดียวนะคะลูกค้าขาสามารถเอาใส่บรรทุกของได้ด้วยเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดู อ่ะ นี่มองจากมุมมองด้านหลังนะคะด้านหลังนี่คือใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะแล้วก็เป็นในส่วนของตัวรายละเอียดโครงสร้างนะคะด้านหลังฝากระโปรงท้ายฝาเดิมนะไม่มีรอยหมุนไม่มีรอยไขของตัวฝากระโปรงนี่สีเดียวกันเสมอกันหมดเลยแล้วก็ตัวจุดเม็ดอาร์คนะคะยังเรียงกันให้เห็นสวยๆแบบนี้ขอบเขิบนี่ดูตรงนี้นะคะก็ไม่มีรอยเบี้ยวนะเป็นตัวการันตีอย่างหนึ่งว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนหนักจากด้านหลัง ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยตีลังกา เดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ อย่างที่บอกเลยคันนี้เข้ามานะคะ มีการอาบน้ำปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวจะเปิดให้ลูกค้าดูโครงสร้างอ่ะ ด้านนี้เลยนะคะสำหรับตัวเครื่องคันนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่องขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ตัวเครื่องนี่อันนี้คือสตาร์ทให้ดูนะคะ ว่าไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใด น้ำกงน้ำกลั่นไม่ทะลักออกมาแน่นอนนะคะ ตัวเครื่องอยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆเลย แล้วฝาครอบเครื่องนี่คือยังใหม่อยู่เลยนะ มีการเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาที่เราทำความสะอาดนะคะ เราจะมีการสปาห้องเครื่องให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างนี่ให้ลูกค้าดูนะ แนวตะคงตะเข็บ ตัวสติกเกอร์มอกนะคะหรือจะเป็นโครงสร้างก็ดีนะคะ ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้ ว่าเราคัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ มาให้ลูกค้าดูแล้วนะคะ ตรงนี้อ่านี่ให้ดูกันเลย ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานเลยนะ สติกเกอร์ยังอยู่นะคะ ฝากระโปรงก็มาเดิมๆนะมาเดิมๆอ่าตัวปั๊มโตโยต้านะคะ ตรงนี้ บอกเลยว่าลูกค้านะคะที่สนใจอยากจะได้รถอีโก้คาร์นะคะไซส์ S เอาไว้ใช้สักหนึ่งคันนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว J ค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด ราคาขายนะคะ ห้าแสนขออภัย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นมาพร้อมเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นสามพัน ลูกค้าท่านใดสนใจอยากผ่อนรถเบาๆ สบายๆกระเป๋านะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะ ใหม่จริงนะ สีเทาดำแบบนี้ตลาดต้องการรักษาดูแลง่ายอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้านะคะที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมช่วยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะ ติดตามเพชรยนต์ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเดินทางใกล้ถึง แปดหมื่น Subscribe แล้วช่วยๆกันนะคะ บอกเลยว่าเราคัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ มาให้ลูกค้าแน่นอนสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ